สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็ได้เวลาชำผักนะคะ ก็ ชำไปแล้วนะคะ นี่นะคะป้าอรชำ ผักสลัดนะคะผักสลัด เขาบอกให้ชำเหมือน ดำนาเนาะป้าอรก็ชำแล้วนะคะชำแล้ว นี่นะคะ เพราะว่าย่าพาก็ถอนผักหอมออกแล้ว ป้าอรก็เลยชำสลัดลงนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ ไม่ได้ไปจำปาดง เดี๋ยว โอ้พ่อแม่พี่น้อง ดูนะคะมะละกอ มะละกอสุก เดี๋ยวเอามะละกอสุกก่อนวันนี้ สุกคาต้นเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในหมักฮุ้งสุกสุกคาต้นเลยไหม ให้ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆเนี่ยบุ้ยพุ่นน่ะ หมดแรงเนี่ยกินกับข้าวได้เลย ตอนก็จะเอามีดตัดเอาเลยบาดเนี่ย ชุบนี่นะคะคุณ เอฟ ซี โอ้โห มะละกอสุก เหลืองอุยห่วยเลย พวกนี้ก็ใกล้จะเหิมแล้วเนี่ย ควันก็ออกเหลืองๆแล้ว ปุ๊บ ได้แล้วนะคะได้แล้ว ผลผลิตนะคะโอ้ ผลผลิต ก็โอเคนะคะ วันนี้มะละกอสุก ย่าพาได้กินมะละกอสุกแล้วสุกคาต้น สต็อป นี่นะคะผ่าเรียบร้อยแล้ว ผ่าครึ่งนะคะกับลูกสาวคนโต นี่นะคะแบ่งๆกันกิน เป็นมะละกอสุกคาต้น แบ่งปันกันกินนะคะมีลูกเดียวนะคะคุณ เอฟ ซี ลูกสาวบอกว่าจะเอาไปกินกับข้าว หน้าหวานอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี หน้าหวานอยู่ ไม่ได้บ่มเลยนะคะ ปิดลงมาก็ผ่าครึ่งเลยแบ่งปันกันกินกับข้าวนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ